ดำเนินคดีกับนายองอาจธรรมนิธาหรือว่าโฆษกของวัดธรรมกาย ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาใส่ร้าย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา320 326 และ 328 ก็คือกรณีว่า DSI สองมาตรฐานในการดำเนินคดีกับข้อหากบฏซึ่งเป็นข้อหาร้ายแรงที่เกิดกับพุทธอิสระ คือกล่าวโทษดำเนินคดีนายองอาจธรรมนิธานและนางกันนิกาอยู่ศรี รวมทั้งสมาชิกและคณะบุคคลที่เรียกตัวเองว่าคณะศิษย์ วัดธรรมกายในข้อหาดูหมิ่นพนักงานสอบสวนกรณี การกรมสอบสวนพิเศษก็คือ DSI ตามความผิดมาตรา 136 มาตรา 138 มาตรา 139 มาตรา 189 และก็มาตรา 84 85 86 และก็ 87 ในข้อหาก็คือยุยงปลุกปั่นให้บุคคลกระด้างกระเดื่องต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการที่เข้าไปยื่นหมายค้นแล้วก็ตรวจจับผู้ต้องหา แต่โดนขัดขวางจากบุคคลเหล่านี้